เจอกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นคลิปของการเผื่อตะเข็บสำหรับเย็บนะคะ อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงทวิตนักเรียนที่คุณครูจะให้เราตัดเป็นของตนเองนะคะ อันนี้ก็จะวิธีการเผื่อตะเข็บนะคะ วิธีการเผื่อตะเข็บ เมื่อเราได้แพทเทิร์นแบบนี้ที่เราทำกันแล้วนะคะ วิธีการเผื่อตะเข็บก็คืออันดับแรกเลย เผื่อที่ชายกระโปรงนะคะ ชายกระโปรงทั้งสองข้าง เผื่อลงมาห้าเซนนะคะ เผื่อลงมาก็คือเราวัดจากเนี่ยค่ะ ลงมาชายกระโปรงค่ะ วัดลงมาห้าเซนนะคะ วัดลงมาห้าเซนนะคะ วัดลงมาห้าเซน หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะคะ ก็ตีเส้นแบบนี้ แล้วตะเข็บข้างให้เผื่อออกข้างละ สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า เดี๋ยว วิธีการวัดนะคะ ก็คือให้หนูวัดตามเส้นแบบนี้ วางไม้บรรทัดแบบนี้ตามขอบมันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กระเถิบไป สองจุดห้า สองจุดห้า นะคะ อันนี้คุณครูใช้เป็นอัตราส่วนเหมือนเดิมค่ะ ใช้หนึ่งต่อสี่ ครูก็จะง่ายหน่อย เพราะว่าไม้บรรทัดครูมีขนาดอยู่แล้วนะคะ ของเราใช้เป็น สองจุดห้า เซนนะคะ สองจุดห้า เซน พอเราได้แบบนี้เราก็โค้งแต่งตามเส้นกรอบนอกทั้งหมดเลย หลังจากนั้นตัวเอวค่ะ ให้หนูวัดขึ้นไปอีกสองเซนนะคะ วัดขึ้นไปก็คือจากเส้นจริงที่เราแต่งแล้วตัวนี้ค่ะ วัดขึ้นไปสองเซนนะคะ วัดขึ้นก็คือใช้ไม้บรรทัดวัดแบบนี้ ไล่อย่างนี้นะคะ วัดขึ้นมาสองเซน อันนี้เหมือนกันค่ะ ครูก็ใช้ตำแหน่งของไม้บรรทัดครูเลย เพราะว่ามันมีบล็อกของมันอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ พอเราวัดแล้วก็ขีดเส้นเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนตัดตามเส้นตัวนี้หมดเลยนะคะ เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเผื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตัดเตรียมการวางผ้านะคะ ก็ตัดแผ่นแยกออกเลย ตัดตามเส้นที่เราจะใช้จริงทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาตัดตามอ่าแนวเผื่อตะเข็บของเรา เผื่อเย็บของเรานะคะตัดตามเส้นที่เราขีดเผื่อนะคะ ทั้งหมดเลย ทั้งแผ่นหน้าและก็แผ่นหลังนะคะ อ่า นี่คือการตัดเผื่อสำหรับเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องของการวางผ้ากันนะคะ